สวัสดีครับ ผมBT2 Movie คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Little Hours แม่ชีล่ารัก เรื่องราวของชายหนุ่มคนสวนที่โชคดี ที่ต้องพบเจอกับแม่ชีสุดเหงา แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้นก่อนจะไปรับชมสปอยผมก็ต้องขอรบกวนทุกท่านโปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามารับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับ หนังเปิดมาที่แม่ชีเฟอร์นันดาที่เพิ่งกลับมาที่โบสถ์ในช่วงรุ่งเช้า ไม่นานแม่ชีคนสนิทที่มีชื่อว่าเนปลาก็ได้มาถามว่าทำไมไม่เข้าสวดมนต์เฟอร์นันดาจึงอ้างว่าไปตามหาลาที่แอบออกจากคอกไปในช่วงกลางดึกขณะนั้นเองคนสวนก็ได้ผ่านมาพร้อมกับทักทายซึ่งทั้งสองแม่ชีก็พูดจากับเขาอย่างไม่เป็นมิตรต่อมาแม่ชีที่มีชื่อว่ามาเรียก็ได้สอบถามเรื่องที่เฟอร์นันดาไม่ยอมเข้าสวดมนต์ซึ่งเฟอร์นันดานั้นก็ได้ตอบคำเดิม ซึ่งแม่ชีมาเรียนั้นก็ค่อนข้างแปลกใจที่ลาหนีหายไปบ่อย หนังได้ตัดมาที่แม่ชีอเล็กซานดราเธอค่อนข้างสบายกว่าคนอื่น มีหน้าที่เย็บผ้า และบ่อยครั้งก็มักจะเหม่อลอย เฟอร์นันดากับเนปลาก็อิจฉา และมักพูดถึงอเล็กซานดราอยู่บ่อยครั้ง ในเรื่องที่เธอมีชีวิตที่สบาย เพราะด้วยที่พ่อนั้นเป็นผู้บริจาครายใหญ่ให้กับโบสถ์ซึ่งเอกลักษณ์ประจำตัวของเนปลาก็มักเป็นคนอยากรู้อยากเห็น แถมยังเป็นคนชอบฟ้องเรื่องต่างๆกับแม่ชีมาเรีย แต่ด้วยที่แม่ชีมาเรียนั้นเป็นคนใจดีจึงขอให้ปล่อยผ่าน ตัดมาที่อเล็กซานดราที่ได้คุยกับพ่อ พ่อรู้สึกดีใจที่เห็นลูกยิ้มได้ อเล็กซานดราจึงได้ถามถึงแฟนหนุ่มของเธอ พ่อได้ตอบว่าฝ่ายชายได้เรียกค่าสินสอดแพงจนเกินไป จึงทำให้ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ อเล็กซานดราจึงแนะนำให้พ่อนั้นบริจาคเงินให้กับโบสถ์ลดน้อยลง ซึ่งพ่อก็ปฏิเสธเพราะกลัวจะเสียหน้าของตระกูล อเล็กซานดราที่ได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกเสียใจมากๆ เธอไม่ต้องการอยู่ที่โบสถ์จึงมีท่าทีหงอยอยู่นานซึ่งก็ทำให้หลวงพ่อนั้นสังเกตได้ หลังจากที่ทั้ง3คนออกไปเก็บผักต่างๆ จู่ๆก็ได้บังเอิญพบกับคนสวน เพียงแค่สบตาคนสวนก็โดนทั้ง3คนนั้นระเบิดใส่ในทันที โดยเฉพาะอเล็กซิสที่เพิ่งผิดหวังมาหมาดๆตัดกลับมาที่หลวงพ่อเขาหวังจะได้เงินเข้าโบสถ์จากการเดินทางไปขายผ้าที่อเล็กซิสนั้นเป็นคนทำแต่ทว่าคนสวนนั้นได้เข้ามาขอลาออก หลวงพ่อพยายามยื้ออย่างเต็มที่ แต่ก็เปล่าประโยชน์เพราะคนสวนนั้นทนสามแม่ชีไม่ได้ หนังตัดมาที่ผู้ปกครองเมือง ซึ่งนายท่านก็มักจะพูดถึงแต่สงคราม จนกระทั่งคุณนายนั้นรู้สึกเบื่อ เธอได้แอบคบหากับลูกจ้างที่มีชื่อว่ามัตเซโต ตกดึกมัตเซโตก็มานอนกับคุณนาย แต่ทว่านายท่านนั้นก็โผล่มาพอดี เขาได้ตามมัตเซโตมาถึงห้องนอนของลูกจ้าง และแน่ใจว่ามัตเซโตนั้นคือชู้จึงได้ตัดผมเอาไว้ เพื่อระบุตัวตนในวันพรุ่งนี้เช้า มัตเซโตได้คิดวิธีแก้ โดยการแอบตัดผมของลูกจ้างทุกคน ซึ่งมันก็สำเร็จ นายท่านไม่สามารถระบุคนผิดได้ จึงสั่งให้ตัดผมทุกคน ระหว่างที่ทานอาหารนายท่านพูดแต่เรื่องเดิมๆส่วนคุณนายนั้นก็ไม่สนใจ แล้วมักจะส่งสายตาให้กับมัสเซโตอยู่เสมอ โดยไม่สนใจนายท่านแม้แต่น้อย ไม่นานคุณนายก็ได้ตามหามัสเซโตจนเจอ เธอหวังจะโบบามัสเซโตก็กลัวว่าเรื่องจะแดงจึงปฏิเสธ แต่มันก็ไม่ทัน เพราะว่านายท่านนั้นได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด จึงสั่งให้ทหารทั้งสองคนนั้นไปจับตัว มัสเซโตได้หนีเข้าป่าไปได้ และบังเอิญได้พบกับหลวงพ่อ มัสเซโตเห็นว่าหลวงพ่อนั้นกำลังลำบาก จึงอาสาเข้าไปช่วย ซึ่งผ้าที่อยู่ในลำธารนั้นก็คือผ้าที่จะนำไปขาย หลวงพ่อไม่มีเงินจ่ายเป็นค่าตอบแทน เขาจึงได้จ่ายไวน์แทนเงิน แต่มัสเซโตนั้นก็ไม่ต้องการ เขาเพียงขอแค่ที่ซุกหัวนอนในคืนนี้เท่านั้น หลวงพ่อได้แบ่งอาหารพร้อมกับดื่มไวน์ด้วยกันสักพักมัสเซโตก็ได้ขอสารภาพบาปเขาได้เล่าเรื่องที่ทำกับคุณนายอย่างละเอียด หลวงพ่อก็ได้ชี้ว่าสิ่งที่ทำนั้นมันบาป และก็รู้ว่ามัสเซโตนั้นกำลังถูกตามล่า จึงช่วยโดยการพาไปที่โบสถ์หลวงพ่อได้บอกแม่ชีมาเรียว่ามัสเซโตนั้นคือคนสวนคนใหม่ และยังเน้นย้ำมัสเซโตนั้นเป็นคนหูหนวกและเป็นใบ้แม่ชีจึงตัดสินใจรับเข้าทำงาน จากนั้นหลวงพ่อก็ได้บอกแม่ชีมาเรียอีกอย่างว่าผ้าที่นำไปขายนั้นถูกโจรปล้นไปจนหมดแม่ชีก็เชื่อจึงไม่ได้ซักถาม หลังจากนั้นมัสเซโตก็เริ่มงานได้ไม่นานเนปล่าก็ได้เข้ามาพบโดยบังเอิญ เธอไม่คุ้นหน้าจึงพยายามทักทาย แต่พอได้รู้ว่าชายหน้าตาดีคนนี้เป็นคนใบ้หูหนวก จึงได้เดินจากไป ตัดมาที่เฟอร์นันดา เธอรู้สึกอิจฉาที่อเล็กซานดานั้นได้ทำงานสบาย แต่ขณะนั้นเองมัสเซโตก็ได้โผล่เข้ามาทำงาน พร้อมกับส่งรอยยิ้มให้กับทั้งสอง ซึ่งอเล็กซานดาก็ได้ยิ้มตอบเฟอร์นันดาที่เห็นเป็นคนแปลกหน้าจึงหวังจะเข้าไปทำร้าย แต่โชคก็ยังดีที่แม่ชีมาเรียมาห้ามไว้ได้ทัน พร้อมกับอธิบายให้เข้าใจ มัสเซโตจึงรอดออกมาได้ จากนั้นแม่ชีมาเรียก็ได้มาบอกข่าวร้าย ว่าผ้าของอเล็กซานดาที่ทำออกไปนั้นได้ถูกขโมยไประหว่างเดินทางไปขาย จึงขอให้อเล็กซานดาผลิตให้ได้มากกว่าเดิม2เท่า ซึ่งคนที่มาช่วยงานก็คือแม่ชีในวัยชรา อเล็กซานดารู้สึกเบื่อ และได้เผลอทำอุปกรณ์เสียหาย จึงเข้าไปหามัสเซโตเพื่อหวังจะให้เขาซ่อมให้ ด้วยความคิดที่ว่าหูหนวกและเป็นใบ้จึงได้ระบายเรื่องต่างๆออกมา และระหว่างก่อนที่จะกลับเฟอร์นันดาและเนปล่าก็ได้ซุ่มโป่งแอบมองอยู่ตลอด ตกดึกหลวงพ่อก็ได้มาชวนดื่มพร้อมกับถามเรื่องการทำงานในวันแรก มัสเซโตตอบว่ามันง่ายแล้วก็มีความสุขมากๆ หลวงพ่อจึงได้บอกเหตุผลที่โกหกแม่ชีมาเรียว่ามัสเซโตเป็นคนหูหนวกและเป็นใบ้นั่นก็เพราะว่าเป็นการปกป้องมัสเซโตจากแม่ชีทั้ง3คน ตัดมาที่แม่ชีเฟอร์นันดา คืนนี้เพื่อนสาวที่ไม่ได้เป็นแม่ชีได้มาหา เธอจึงได้มาที่ห้องของอเล็กซานดาเพื่อหวังที่จะดื่ม ซึ่งเพื่อนสาวก็มีชื่อว่ามาธาด้วยความที่ห้องอเล็กซานดาใหญ่ที่สุดจึงตัดสินใจปาร์ตี้กันในห้องนี้ ซึ่งเสียงมันก็ดังเนปล่าจึงเข้ามาร่วมแจม ทุกคนได้ดื่มกันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งมาธาได้พูดขึ้นว่าการได้สัมผัสผู้ชายนั้นมันรู้สึกดีที่สุด และได้เล่าถึงการปรุงสมุนไพรถ้านำมันมาทาตัวจะสามารถดึงดูดชายหนุ่มได้ ทุกคนรู้สึกตื่นเต้น ยกเว้นอเล็กซานดาที่เผลอหลับไป ซึ่งคนที่เหลือทั้ง3คนนั้นก็ได้ทำเรื่องอย่างว่า ซึ่งเนปล่าก็ลองเป็นครั้งแรก วันรุ่งขึ้นขณะที่มัสเซโตทำหน้าที่ตามปกติ จู่ๆแม่ชีอเล็กซานดาก็ได้มาหา พร้อมกับมอบผ้าเช็ดหน้าให้หนึ่งผืนด้วยอากาศที่ร้อนเธอจึงได้เปิดผ้าคลุมหัว สักพักทั้งสองก็ได้หลงมีความสุขแต่ทว่าไม่นานก็อยู่โดยที่ไม่ทราบเหตุผล เวลาเดียวกันเฟอร์นันดากับมาธาทั้งสองได้ปรุงสมุนไพร จากนั้นก็ได้ทำตามวิธีของมาธาเพื่อหวังจะได้พบประสบการณ์ใหม่ๆพวกเธอได้พากันมาที่ห้องพักของมัสเซโตเฟอร์นันดาได้ตรงเข้าไปขู่ในฉากนี้ไปหามาดูกันได้พอทั้งสองได้ออกมาจากบ้านของมัสเซโตเนปล่าก็ได้โผล่มาถามตัวของมาธานั้นก็มีท่าทีรำคาญเนปล่าจึงได้ตัดสินใจถามความคิดเห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เฟอร์นันดาตอบไม่ได้คิดอะไรมันเป็นเพียงแค่เรื่องสนุกเนปล่าก็เสียใจมากๆที่โดนหลอกทำเรื่องอย่างว่าตกดึกมัสเซโตได้ขอเป็นคนสวนอยู่ที่โบสถ์ต่อไปสักพักโดยอ้างว่ากำลังเข้ากันได้ดีกับแม่ชีทั้ง3คนซึ่งหลวงพ่อนั้นก็อนุญาตวันรุ่งขึ้นบิชอปได้เดินทางมาที่โบสถ์ซึ่งก็เป็นแบบนี้อยู่เป็นประจำเวลาเดียวกันมัสเซโตก็ได้ปีนหน้าต่างมาหาอเล็กซานดาแต่ทว่าไม่นานแม่ชีก็ได้โผล่เข้ามาโดยที่ไม่ได้เห็นทั้งสองคนซึ่งมัสเซโตก็ได้อุทานออกมาจึงทำให้อเล็กซานดารู้ว่าเขาไม่ได้เป็นใบ้มัสเซโตพยายามหลบให้ไวที่สุดก่อนที่บิชอปนั้นจะโผล่เข้ามาจากนั้นทั้ง3คนก็ได้กลับไปคุยกันเรื่องงบประมาณจู่ๆเนปล่าก็ได้โผล่มาพร้อมกับได้ฟ้องเรื่องที่เฟอร์นันดาทำโดยอ้างว่าเฟอร์นันดาโกหกเรื่องที่ไปตามหาลาแล้วก็กลับมาช่วงรุ่งเช้าเนปล่าจึงอาสาทำหน้าที่แทนเฟอร์นันดาและที่เธอทำแบบนี้ก็เพื่อจะแก้ไม่ให้เฟอร์นันดาแอบไปหามาธาในช่วงกลางดึกจากนั้นเนปล่าก็ได้บังเอิญมาเห็นมัสเซโตกำลังหลับอยู่จึงมีความรู้สึกอยากจะมีประสบการณ์ใหม่เธอจึงกลับมาต้มสมุนไพรสูตรของมาธาเวลาเดียวกันอเล็กซานดาก็ได้เข้ามาสอบถามเรื่องที่มัสเซโตโกหกระหว่างที่มัสเซโตกำลังจะอธิบายเสียงของเนปล่าก็ได้ดังขึ้นเธอเดินตรงดิ่งเข้ามาหามัสเซโตและก็มีอาการคล้ายกับคนจิตไม่ปกติเพราะได้ปรุงสมุนไพรผิดสูตรขณะที่กำลังจะทำเรื่องอย่างว่าเสียงที่หน้าประตูก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งซึ่งเธอก็คือเฟอร์นันดาที่มารับตัวมัสเซโตทั้งสองที่ได้เห็นเหตุการณ์จึงพยายามตามไปแบบเงียบๆและได้พบกับพิธีกรรมของแม่มดซึ่งมัสเซโตก็เป็นเหยื่อบูชายัญด้วยความกลัวเขาจึงได้ส่งเสียงแต่สองคนนี้ก็ดันไม่สนใจขณะนั้นเองเนปล่าก็ได้เข้ามาป่วนพิธีกรรมพร้อมกับขโมยลากลับไปที่โบสถ์ฉากนี้ถือว่าดีซึ่งเฟอร์นันดากับอเล็กซานดาก็กลัวความจะแตกจึงได้รีบตามไปที่โบสถ์พอเนปล่าได้ไปถึงก็รีบปลุกบิชอปเพื่อจะบอกเรื่องที่พบเจอขณะนั้นเองทุกคนก็กลับมาถึงซึ่งต่างฝ่ายต่างพูดถึงความผิดของฝ่ายตรงข้ามและที่สำคัญบิชอปก็ได้รู้ความจริงอีกอย่างเมื่อแม่ชีได้อยู่ห้องกับหลวงพ่อวันรุ่งขึ้นบิชอปได้ตัดสินความผิดซึ่งทุกคนก็ยอมรับแล้วที่หนักสุดก็คือหลวงพ่อและจะต้องไปปฏิบัติธรรมที่โบสถ์อื่นซึ่งเขาก็จำใจจากลากับแม่ชีมาเรียจากนั้นบิชอปก็ได้รักษาเนปล่าจนหายเป็นปกติไม่นานทั้ง3คนก็ได้มาคุยกันพร้อมกับขอโทษกับเรื่องที่เคยผ่านมาแต่จู่ๆพวกเธอก็รู้สึกเป็นห่วงมัสเซโตตอนนี้เขาได้ถูกส่งตัวไปขังที่คฤหาสน์ของนายท่านนายท่านได้ขู่ว่าจะทำให้มัสเซโตจำไม่มีวันลืมมัสเซโตก็รู้สึกกลัวมากจึงขอให้ผู้คุมนั้นแอบปล่อยตัวเขาแต่ก็โดนปฏิเสธขณะนั้นเองเต่าก็ได้เดินผ่านผู้คุมได้เดินตามไปดูด้วยความสงสัยว่าที่เต่านั้นมีเทียนอยู่ที่หลังซึ่งแท้ที่จริงก็เป็นแผนของแม่ชีทั้ง3คนที่เข้ามาช่วยพวกเธอมีความต้องการให้มัสเซโตกลับไปเป็นคนสวนที่โบสถ์เหมือนเดิมเวลาเดียวกันแม่ชีก็ได้แอบพบกับหลวงพ่อแล้วหนังก็ได้ตัดจบแล้วทุกคนมีความคิดเห็นกันบ้างกับหนังเรื่องนี้สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณที่คอยรับชมรับฟังผมสปอยมาโดยตลอดแล้วพบกันใหม่
ซึ่ง
EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ